ขอบคุณครั
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ
บ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขอบคุณ มาลัยออนไลน์ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้แพรวกับสั้นและกะทีมงานขอบคุณก่อนเลยก็คือขอบคุณบ้านด้อม SP แล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะที่ support ทีมงานทุกคนน้องๆว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
อันนี้เป็นมาลัยบขสรอพี่นะคะ
ครับ
มีของน้องไม้ด้วยนะคะ
แล้วก็ อันนี้
อันนี้เดี๋ยวไปทีละอันนะคะ
แม่ชนัญญา
พี่จ๋า ใช่ไหมคะ
แม่ชนัญญา
แม่ชนัญญา
แม่ชนัญญา SP
แม่เงินแสน
ใช่
อ๋อ
ให้ลูกสาวลูกเขย
ให้คนละ
แม่ชนัญญา
5,000 บาท
เป็น10,000 ค่ะ
เป็น 10,000ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ อันนี้ของพี่เนมพี่เบียร์
ใช่คนละพวง
คนละพวงคนละพวงอีกพวงหนึงผมเก็บไปมันร่วงเมื่อวาน
ใช่ไหม ฮะ
หยิบขึ้นมาเลย สองพวง2,500
อุบอิบเดี๋ยวนี้อุบอิบเดี๋ยวนี้
บอ ครับผมสองอันครับ
ของพี่เนมเบียร์นะคะ
อันนี้ของพี่
5,000 บาทขอบคุณนะคะ พี่
เอกับพี่ไก่
เอพี่บอยพี่ไก่นะคะจาก
เอพี่บอลพี่ไก่ครับผม
ตำนานโกอินเตอร์ค่ะ
ครับครับ
อันนี้แต่ว่ามีสองอันนะของแม่แก้ว
ใช่
แม่แก้วฮอลแลนด์
ข้างหลัง
อัน
มีสองอัน
ด้วยหรือเปล่า
นี้แม่แก้ว
อยู่ไหน เก็บไปอีกแล้วเหรอ
บออันนี้ไม่ได้เก็บ
อ๋อนี่ไง
เอ
นี่ไง ของแม่แก้วฮอลแลนด์นะคะ
ครับผม
ที่แบบคอยไปดูแลตอนที่เราไปทัวร์ยุโรปที่อยู่บ้านมาดามไก่นะคะ
ครับ
แม่แก้วก็ support โน่นนี่นั่น
ครับ
ให้กำลังใจตลอดนะคะ อันนี้
มันพวงใหญ่
อันนี้
พวงใหญ่เลย
ด้อม SP ใช่ไหม
ด้อม SP
ด้อม SP สองพวงใหญ่เลยนะครับ จริงๆแล้วนี่คือกำลังพลังรักให้กับเราจริงแค่ทุกท่านมาแล้วก็ซื้อกลุ่มปิดเข้ามานั่นคือพลังรักที่ดีแล้วแต่ยังมี
ใช่
ทุกอย่าง support เราด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆจากใจเลยนะครับ
ได้ยินข่าวว่าคนทำไม่ได้นอนด้วยนะคะ
ไม่ได้นอนครับ
รวมถึงข้างหลังด้วย
ก็ อดหลับอดนอนกันไปบางทีมานอนหน้าเวทีด้วยอะไรอย่างนี้ก็มี แว่นหักแว่นหักก็มี
รวมนี้ด้วยนี่ด้วยเป็นปีกด้วยนะคะของ
ใช่ ปีกสอง
บ้าน
จากบ้าน
จากดอม
นี่ปีกสองอัน
ใช่ นี่
เมื่อคืนนะก้มรับรางวัลไปด้วยแล้วไปด้วยนะครับผม
ช่อสองอันช่อใหญ่
ช่อใหญ่ด้วยนี่ช่อใหญ่สองอัน
ช่อใหญ่สองอันด้วย
ก็ใหญ่ด้วย
เลย ช่อใหญ่วันเปิดวงกำลังใจช่อใหญ่สองอันด้วยนะครับนี่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ด้อม SP นี่เลยค่ะ
แล้วก็ อันนี้
โอ้โ
โอ้โห
หมอล
ห
หมอลำน้องใหม่
ำน้องใหม่ดอกจานมหาใจโอ้
โอ้โหพวงใหญ่เลยนะ
ให้ไปแล้วนะให้ส่วนตัวไปแล้วนะนี่นะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
พอได้ค่าชุดลิเก
พอให้ค่าเย็บแม่ค่าตัดชุดได้อยู่
ให้แม่หรือยัง
อะไรครับ
ให้แม่ไปหรือยัง
ให้เดี๋ยวให้อยู่แล้ว ให้10,000 บาทเลย
ชึบอันนี้ พี่แจ๋วฟินแลนด์ค่ะ
ขอบคุณคร
นัี่พี่แจ๋วฟินแลนด์
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้แม่เพิ่มพูน
ครับ อันนี้ แม่เพิ่มพูนเหมือนกันคนละช่อ
คนนี้แม่เพิ่มพูน คนละช่อ
มันเป็นคู่ไงเป็นคู่
อันนี้พี่แจ๋วไหม เป็นคู่เป็นคู่
อันนี้พี่จุ๋มฮ่องกง
พี่จุ๋มฮ่องก งขอบคุณค่ะ
พี่จุ๋มฮ่องกงกับแม่ปาริตา
แล้วก็อะไรพี่จุ๋มฮ่องกงแม่ปาริตาค่ะ
พี่จุ๋มฮ่องกงแม่ปริตาสองช่อ
จุ๋มฮ่องกงแม่ปริตา
อันนี้พี่จุ๋มฮ่องกงแม่ปาริตาค่ะ
บ้านฮักเอพีโคราช
บ้าน SP โคราช
บ้านฮัก SP โคราช
บ้านฮักเอพีโคราชเนี่ย สองช่อ
โอเคสองช่อ
สองช่อคู่กันบ้านฮัก SP โคราช
ใส่มงกุฎ
แล้วก็มงกุฎแล้วก็มงกุฎ
ใส่ไปเลย
คนละอัน
ของแม่วิอันสีส้ม
อันนี้ของพี่แจ๊ฟินแลนด์อีกช่อหนึ่ง
เอาไปแจกคะแนนอีกช่อหนึ่ง
ของแจ๋วฟินแลนด์
อันนี้ของแม่วิสกล
เอาไม่สกล
แม่วิสกลค่ะ
อันนี้ของใครไม่รู้
ผม
ไม่รู้
อันนี้น่าจะหลุด
น่าจะหลุด
โอเคครับก็ขอบคุณ
นั่นไงนั่นไง
ทุกช่อทุกพวงเลยนะครับขอบคุณมากเลย
พี่อุ้ม ของพี่อุ้ม
อันนี้ก็มีสองอัน
ของพี่อุ้มค่ะ
อันนี้มีสองอันน่าจะมีสองอัน
พี่อุ้มจากพีพีนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
อันนี้มีสองอันนี้มีสองอันมีสองพวง
มี ข้างล่างอ่ะลูก
ข้างล่างไหม
ที่เนี่ยนั่นแหละลูกมีอีก
อันนี้ FP แม่ปราจีน
พี่ปาจีนพี่แพรพี่ยุ้ย
พี่แพรพี่ยุ้ยพี่สมสมัย
แม่สมสมัยแม่นกโอเค
แอลซันโอเค ครับผม
แล้วก็ช่อดอกไม้สด
แล้วก็ช่อดอกไม้สดด้วยนะครับ
ที่ไม่ได้เอ่ย
อ่า
หลากหลายนะครับ
ช่อดอกไม้สด
พี่เพชรอ่ะชื่อใน
ใช่ครับก็
พี่เพชรน้องภูมิ
พี่เป็นน้องภูมิ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อาจจะเคลียร์ไปแล้ว
พี่เพชรน้องภูมินะคะ
หลายท่านอยู่
พี่ที่
ไปงานโรงงาน
เอาเห็ดไปฝากงาน
เอากับข้าวมาฝากขอบคุณมากเลยครับ
เออ ที่
พ่อ
งานน้องเต้ยอะที่แกไปรับกับ
จำได้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะแล้วก็
เดี๋ยวคืนนี้ก็
มาลัยยิบย่อยให้ทีมเบื้องหลัง
ใช่
แล้วก็ แม่ท่านไหนพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ให้มาลัยก็ขอบคุณเช่นกันนะคะที่ support ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดแล้วก็ให้กำลังใจผ่านทางไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นไลฟ์เปิดหรือว่าไลฟ์ปิด
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็อีกหนึ่งที่ครับที่บ้านแพรวๆเลยนะครับยโสธรครับโซนบ้านลุงเคนพระเอกวินเนอร์เรานะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ น้องวินเนอร์บ้านลุง คืนนี้บ้านลุงเคนนะคะบ้านแกเลย
ใช่ครับก็เดี๋ยวไปพ้อกันพบกันครับใครอยู่ในกลุ่มก็เจอกันครับ
อยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
เจอกันค่ะขอบคุณนะ